สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีตัวช่วยดีๆสำหรับใครที่กำลังเผชิญปัญหา ผิวแห้ง ผิวหมองคล้ำ และจุดด่างดำค่ะ
และนี่คือผลิตภัณฑ์ของเราที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักผ่านโฆษณาวิดีโอ เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
คุณกำลังประสบกับปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า ผิวแห้งแตกลอกเป็นขุย ผิวหมองคล้ำดูโทรมจากมลภาวะ ผิวหยาบกร้านจุดด่างดำกวนใจ หากใช่ ถึงเวลาบอกลาปัญหาเหล่านี้
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้ผิวแข็งแรง ชุ่มชื้น กระจ่างใส และกลับมามีสุขภาพดีอีกครั้ง
เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ผิวของคุณพังก่อนนะคะ ให้ MEKAVERA ดูแลผิวของคุณตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะรักผิวตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน